มาบอกกับคุณผู้ชมกันหน่อยค่ะ ปกติแล้วช่วงนี้เราก็คลายล็อกเดินทางไปมาได้ใช่ไหมคะ ตั๋วเครื่องบินราคาเป็นยังไงคะ เงียบ
แพง
ถูกแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ขึ้นสิ อืม
คือเข้าใจตรงกันแต่ว่าครั้งนี้มีโปรโมชั่นน่ารักมากมาฝาก เคยเห็นตั๋วเครื่องบินราคา 50 บาทไหมคะ เรื่องจริงค่ะคุณผู้ชม 50 บาทนี่เป็นราคาพิเศษเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าท่านใดก็ตามที่จะเดินทางไปไหนมาไหน สภาพเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ยังเข้าใจว่ามันยังไม่คล่องตัวค่ะ เพราะฉะนั้นไทยเวียดเจ็ตจัดโปรโมชั่นตั๋วเครื่องบินราคาสุดคุ้มอีกครั้งหนึ่งกับโปรโมชั่นได้เวลาเวียดเจ็ตตั๋วเครื่องบินราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 50 บาทจริงๆค่ะ 50 บาทนี้ยังไม่รวมภาษีและค่าธรรมเนียมจำนวนมากนะคะ กว่าอีก 500,000 ใบค่ะคุณผู้ชมสำหรับใช้ในการเดินทางตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ปีนี้ล่ะค่ะ 2563 ไปจนถึงนู่นเลย 30 มิถุนายน 2564 ไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะเปิดให้จองได้
ครับ
5 วันตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคม นั่นเท่ากับว่าช่วงนี้เปิดแล้วแต่
อืม
ครับ
อย่าเพิ่งรีบเข้าไปจองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขามีระบุช่วงเวลาเอาไว้นะคะ วันนี้ตอนเที่ยงตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้เลยค่ะ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเที่ยงถึงบ่าย 2 ที่เว็บไซต์ www.vietjetair.com ค่ะแล้วไม่นานมานี้นะคะ
ครับ
ทางสายการบินก็ยังได้ประกาศเปิดเส้นทางการบินภายในประเทศไทย เส้นทางใหม่ที่เชื่อมระหว่างกรุงเทพสุวรรณภูมิ สู่หาดใหญ่ ขอนแก่น นครศรีธรรมราช อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี และเส้นทางระหว่างเชียงรายสู่หาดใหญ่ เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางเชื่อมต่อในประเทศได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แล้วการเปิดเส้นทางบินใหม่เหล่านี้ ก็เป็นการเพิ่มเครือข่ายเที่ยวบินของไทยเวียดเจ็ตเป็น 13 ทางบินภายในประเทศไทยด้วย
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมว่าโปรโมชั่นนี้สามารถใช้ได้กับเส้นทางภายในทุกประเทศ ภายในประเทศนะทุกเส้นทางเลย
อืม
ประกอบด้วยเส้นทางระหว่างกรุงเทพสุวรรณภูมิสู่เชียงใหม่
ครับ
เชียงราย ภูเก็ต กระบี่ อุดรธานี และเส้นทางระหว่างเชียงรายสู่ภูเก็ตและอุดรธานี แล้วก็ยังมีอีก 6 เส้นทางใหม่ ทั้งจากกรุงเทพสุวรรณภูมิ ไปยังหาดใหญ่ ขอนแก่น นครศรีธรรมราช แล้วก็อุบลราชธานีค่ะ เริ่มบิน 6 ตุลาคม 2563 สุราษฎร์ธานีเริ่มบิน 4 พฤศจิกายน 2563 นะคะ และเส้นทางเชียงรายสู่หาดใหญ่ เริ่มบิน 1 พฤศจิกายน 2563 เช่นเดียวกัน โดยจองแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.vietjetair.com สำหรับสมาร์ทโฟนนะคะ ให้พิมพ์เพียงแค่ m.vietjetair.com หรือว่าจะจองผ่านทาง Facebook ก็ได้
ครับ
เวียดเจ็ตไทยแลนด์ค่ะ คลิกที่แถบจองเลย เปิดให้จองได้ 5 วันนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันแรก 13-17 กรกฎาคม ในช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่าย 2 เท่านั้น 2 ชั่วโมงคุณผู้ชมจองให้ทันค่ะ
อืม
มั่นใจได้เลยนะคะว่านอกเหนือจากประสบการณ์การบินที่จะประทับใจแล้ว ยังมั่นใจเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าเขาทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกวันอย่างเคร่งครัด ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข รวมไปถึงทำความสะอาดฆ่าเชื้อในสำนักงาน เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดกับพนักงานทุกคน เพื่อความมั่นใจต่อสุขภาพและความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารค่ะ
ครับถึงเวลาต้องเที่ยวแล้วนะ
ครับ
ต้องไปนะ
อืม
ต้องไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชม